เคลือบพื้น loft ผิวด้านสวยแสงนวลตา เริ่มกันเลย เราเตรียมพื้น loft ไว้เรียบร้อยแล้วครับ ใช้สิงห์สกิมพื้น เอส เค ศูนย์ สาม นะครับ ตัวถัดมาพระเอกของเราสิงห์ For Hard Coating สูตรด้าน SS ห้าร้อย ทำความสะอาดพื้นให้ไม่มีฝุ่นนะครับ จากนั้นเรากลิ้งชั้นที่หนึ่ง ใช้ลูกกลิ้งขนสั้นนะ หลังจากนั้นทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะครับ สังเกตยังไง เอานิ้วแตะแล้วไม่มีติดเหลวขึ้นมานะครับ เริ่มกลิ้งชั้นที่สองต่อเลยนะครับ กลิ้งให้มันชุ่มๆไปเลยนะฮะ จะได้ฟิล์มหนาๆ SS ห้าร้อย เป็นสูตรน้ำนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะฮะ ลูกกลิ้งล้างออกได้ง่าย ไม่มีกลิ่นฉุนด้วย จะกลิ้งทับกี่ชั้นก็สวยเหมือนเดิม ดูในรูปได้เลยนะเพื่อนๆ